สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองในเรื่องเทียนไขมหัศจรรย์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มดูกันเลยนะคะว่าเทียนไขมหัศจรรย์ของเรานะคะจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองแรกในการทดลองเทียนไขมหัศจรรย์ของเรานะคะ ก็จะเป็นการทดลองนะคะ เทียนไขกระดกกันนะคะ เราไปดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง อุปกรณ์นะคะก็จะมี เทียนไขนะคะ ก็คืออุปกรณ์สำคัญของเราเนาะ เทียนไข มีเข็มหมุดนะคะ ไฟแช็กนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำสองใบนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แก้วน้ำนะคะ ก็ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพราะเราจะเอามาใช้เป็นฐานสำหรับตั้งนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำการทดลองนะคะ เทียนไขกระดกกันก่อนกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ลำดับแรกนะคะ ให้เรานะคะ ตัดหัวเทียนไขอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้มันมี เทียนออกมาอย่างนี้เนาะ อ่า ไปดูกัน ตัดกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดให้มันเป็นแบบนี้เนาะ ให้มันมีปลายเทียนออกมา เขาเรียกว่าอะไร ไส้เทียนออกมาทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะนำเข็มหมุดมานะคะ นำเข็มหมุดมา เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อน ให้นะคะ ให้เจาะนะคะ ไปประมาณ ให้กะว่ามันเป็นตรงกึ่งกลางนะคะ เพื่อให้มันสมดุลเนาะ ตรงกึ่งกลางเจาะเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เจาะอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เจาะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็นำนะคะ เทียนไขนะคะ มาวางไว้ที่ฐานเนาะ ดูว่ามันสมดุลกันหรือเปล่า ให้มันสมดุลกันนะคะ นี่นะคะ เราก็หลังจากที่เรานะคะ แทงเข็มเข้าไปสองอันเนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้มันอยู่ในระดับที่เท่าๆกันนะคะ เวลามันกระดกเราจะได้เห็นชัดๆนะคะ อ่า ก็เริ่มจุดไฟกันเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะกระดกไหม มาค่ะ มาดูกัน เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มกระดกแล้วนะคะ เริ่มกระดกแล้ว ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันกระดก อ่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นี่คืออยู่นิ่งมากเลยนะคะว่า อ่า กระดกเอง เราจะไปฟังสรุปกันนะคะ ว่าทำไมมันถึงกระดกนะคะ ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปฟังสรุปกันค่ะ
มาค่ะ จากกิจกรรมการทดลองตอนที่หนึ่ง เรื่องเทียนกระดก เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะ ว่าเทียนซึ่งอยู่ในสมดุลเดียวกันและอยู่ในระนาบเดียวกัน สามารถกระดกขึ้นลงได้เมื่อเราจุดไฟ เกิดจากการขยายตัวของอากาศนั่นเองค่ะ เมื่อเราจุดเทียน อากาศบริเวณเปลวเทียนจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จึงทำให้อากาศเกิดการขยายตัวและลอยตัวสูงขึ้น นี่แหละค่ะ จึงทำให้อากาศที่เย็นกว่าบริเวณด้านล่างลอยตัวขึ้นมาแทนที่ ทำให้เกิดเป็นกระแสลมที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ดันให้เทียนกระดกขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเทียนอีกด้านหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้สมดุลของเทียนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง นี่แหละค่ะ จึงทำให้เทียนเกิดการกระดกขึ้นและกระดกลงสลับกันจนเทียนดับลงนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองในตอนที่สองนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นเทียนดูดน้ำนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเทียนดูดน้ำกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีแก้วน้ำนะคะ มีเทียนไขเหมือนเดิมเลยค่ะ มีเทียนไข มีไฟแช็กนะคะ แล้วก็มีสี สีนี่นะคะ เราจะใช้เป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีจานค่ะ อ่า นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะ ตั้งเทียนนะคะ ในอันนี้ก่อนเนาะ ในที่ในจานก่อนนะคะ เอาเทียนตั้งไปที่ในจานก่อนนะคะ ก็คือแบบนี้นะ นี่นะคะ เราก็ตั้งเทียนไขนะคะ ไว้ในจานแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ อย่าให้มันตกนะคะ อย่าให้มันคว่ำเนาะ จากนั้นนะคะ ให้เราเติมน้ำเข้าไป เป็นน้ำสีนะคะ ที่เราผสมแล้วเมื่อกี้เนาะ จากนั้นนะคะ ให้เราจุดเทียนได้เลยค่ะ เทียน จะรอให้มันไหม้สักแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ เทียนนะคะที่เราจะจุดจุดเนาะ ให้เรานะคะฝาเทียนลงออกนิดนึงเนาะ ให้มันอยู่ต่ำกว่าแก้วนิดนึงนะคะ อ๋อ รอมันแป๊บนึง มันมีน้ำตาออกมาสักนิดนึง จากนั้นนะคะให้เรานะคะนำแก้วนี้นะคะ ครอบลงไปแบบนี้เลย แล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเห็นไหมคะว่าน้ำดูดมันเริ่มดูดลงขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เห็นน้ำที่มันดูดขึ้นมาไหม นี่เห็นไหม นี่ไงมันมีดูดน้ำเข้ามาในนี้แล้วเนี่ย นี่ดูดถึงระดับนี้เลยนะคะ นี่ดูสิ น้ำในจานนี้ก็ลดลงไปนะคะ นี่มันไปอยู่ในนี้หมดแล้วการที่มันดูดน้ำไปในแก้วนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยว่ามันทำไมมันเป็นเพราะอะไรทำไม มันถึงดูดน้ำให้มันอยู่ในแก้วนะคะ ไปฟังสรุปกันค่ะ
ค่ะ จากการทดลองตอนที่สองนะคะ เรื่องเทียนดูดน้ำ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในแก้วใช่ไหมคะ การที่น้ำเข้าไปอยู่ในแก้วได้นั้น เกิดจากการหดและการขยายตัวของอากาศนั่นเองค่ะ สังเกตเห็นนะคะว่าเมื่อเราจุดเทียนไฟในแก้วใช่ไหมคะ อากาศในแก้วเนี่ยจะเกิดความร้อนขึ้น นั่นเลยค่ะ จึงทำให้เกิดการขยายตัว แต่เมื่อเทียนดับตัวลง อากาศในแก้วก็จะลดลงหรือว่าเย็นตัวลงนั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดการหดตัวของอากาศค่ะ ค่ะ ความดันในแก้วนะคะ ก็จะมีค่าน้อยกว่าความดันอากาศที่อยู่รอบนอกแก้วใช่ไหมคะ น้ำจึงสามารถเข้าไปอยู่ในแก้วได้นั่นเองค่ะนักเรียน
ค่ะเราก็เดินทางมาถึงการทดลองสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือการทดลองในตอนที่สามนะคะ ซึ่งการทดลองในตอนที่สามของเรานะคะ ก็มีชื่อการทดลองว่าจุดเทียนใต้น้ำค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ในการทดลองนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ เทียนไข สองนะคะ จะเป็นไฟแช็กนะคะ สามนะคะ จะเป็นทัพเปอร์แวร์นะคะ หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่มันแบบมีใสเนาะ ที่มันใสนะ ใสๆนะคะ จะได้เห็นได้ชัดเนาะ แล้วก็จะเป็นนะคะ น้ำเปล่านะคะ อ่า เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ว่าเราจะจุดเทียนใต้น้ำได้ยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ลำดับแรกของการทดลองนี้นะคะ ให้เรานะคะ ตั้งเทียนนะคะ ในทัพเปอร์แวร์นะคะก่อน ตั้งเทียนก่อนเนาะ ตั้งให้มันอยู่แบบเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ เหมือนที่เราตั้งในจานเลย มันอยู่แน่นๆ หลังจากที่เรานะคะ ตั้งเทียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เติมน้ำเข้าไปนะคะ ให้มันอยู่ในระดับที่ปริ่มๆนะคะ ปริมปริมเทียนนะ ระดับนี้นะคะ ค่ะระดับนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรา จุดเทียนนะคะจะจุดแบบนี้นะคะ ให้เอาเทียนอีกทีอันนึงมาจุดนะคะ นะคะ จุดเทียน จุดเทียนนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ว่าเทียนมันจะ จุดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันไปใต้น้ำนะคะ เรามาดูกัน เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ว่าน้ำตาเทียนมันหยดไปแล้วมันกระจายไปเลยนะคะ ทุกคนเริ่มเห็นเริ่มเห็นตรงนี้ไหมคะว่า เนี่ยน้ำตาเทียนนะคะ มันเริ่มเป็นบุ๋มลงไปแล้ว ตรงเทียนนะคะ เริ่มบุ๋มลงไปแล้ว ดูนะคะทุกคน ดูเนาะ เห็นไหมคะว่ามัน เทียนนะคะมันสามารถ จุดใต้น้ำได้จริงๆนะคะ ทุกคนดูสิ ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เทียนมันลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว แต่ว่าเปลวเทียนยังมีอยู่เลย นี่หลังจากที่เทียนดับไปแล้วนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ดูนะคะ เราจะลองดึงขึ้นมาดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะทุกคน ว่ามันเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบฐาน เป็นแบบเหมือนถ้วยเลยนะคะนี่ เราไปฟังสรุปกันนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ทำไมนี่เห็นไหม เป็นเหมือนกำแพงนะคะ มาล้อมรอบไว้เลย
ค่ะ จากกิจกรรมการทดลองตอนที่สามนะคะ เรื่องจุดเทียนใต้น้ำ เรามาสรุปกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน การที่เทียนยังติดอยู่ได้นั้น เพราะเกิดจากความร้อนที่เปลวเทียนทำให้เนื้อโคนของเทียนเกิดการละลาย และเมื่อโดนน้ำก็จะเกิดการแข็งตัว ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับกำแพงที่มาโอบล้อมเปลวเทียน เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในเทียนได้นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นจึงทำให้เทียนที่อยู่ใต้ที่อยู่ใต้น้ำนั้นติดอยู่นั่นเองค่ะ